สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนแห่งการเฉลิมฉลองคล้ายวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูคริสต์นะครับ อาทิตย์ที่สามธันวาคม ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะ <coughs> ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดสรรเสริญพระองค์สำหรับ ชีวิตเราทั้งหลายที่มีพระองค์อยู่ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำพา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงดูแล และขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาในเช้าวันนี้ที่เราทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์ที่จะสรรเสริญยกย่องพระนามของพระองค์ อธิษฐานสิ่งต่างๆเรื่องราวของพระเจ้า ให้อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์ทรงโปรดนำพาทุกรายการ ที่เกิดขึ้นนี้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ ฝากทุกอย่างไว้ในการทรงนำของพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน วันนี้เราก็ นมัสการเฉลิมฉลองวันพ่อด้วยนะครับ ก็ ใช้เวลานี้ที่จะระลึกถึง คุณพ่อของเราทั้งหลายทุกคน ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ แต่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดนั้นทรงเป็นพระบิดาของมวลมนุษยชาติทั้งปวง เอเมน พระบิดาโปรดทรงเมตตา ข้ามาเฝ้าในพระนิเวศ ทอมใจลง จำเพาะพระพักตร์ ขององค์พระเจ้า แอบไปตามที่ต้ามาสิ ด้วยวางใจ องค์ทรงฤทธิ์ด้วยสิ้นสุดใจ ในชีวิต พระทรงฟัง ใน ยาม ลูกต้องการ ข้าเชื่อในพระเจ้า ข้าเชื่อวางใจ ทุกสิ่งเป็นได้ โดยพระนามเกรียงไกร ข้าเชื่อในพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่ พระบิดาโปรดทรงเมตตา ข้ามาเฝ้าในพระนิเวศ ทอมใจลง จำเพาะพระพักตร์ ขององค์พระเจ้า ด้วยวางใจ องค์ทรงฤทธิ์ด้วยสิ้นสุดใจ ในชีวิตพระทรงฟัง ใน ยาม ลูกต้องการ ข้าเชื่อในพระเจ้า ข้าเชื่อวางใจ ทุกสิ่งเป็นได้ โดยพระนามเกรียงไกร ข้าเชื่อในพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่ ข้าเชื่อในพระเจ้า ข้าเชื่อวางใจ ทุกสิ่งเป็นได้ โดยพระนามเกรียงไกร ข้าเชื่อในพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่ เอเมน พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงเป็นกำลังเป็นชีวิตของเราทั้งหลายเป็นความหวังของเราทั้งหลายทุกคนเอเมนไหมครับแต่ลุกขึ้นยืนนะครับเราจะสรรเสริญพระเจ้าของเราทั้งหลายเอเมนชีวิตของเราอยู่ในพระองค์กำลังของเราอยู่ที่พระเจ้าเอเมนและความหวังอยู่ที่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดฮาเลลูยา ชีวิตอยู่ในพระองค์กำลัง อยู่ในพระองค์ความหวัง อยู่ในพระองค์อยู่ใน พระองค์ชีวิตอยู่ในพระองค์กำลัง อยู่ในพระองค์ความหวัง อยู่ในพระองค์อยู่ใน พระองค์และลูกจะส
รเสริญพระองค์ในชีวิตลูก และลูกจะสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดกำลัง ด้วยหมดสิ้นชีวิต ด้วยหมดสิ้นกำลัง ความมั่นคงอยู่ในพระองค์
เอเมนฮาเลลูยาชีวิต
ชีวิตอยู่ในพระองค์กำลัง อยู่ในพระองค์และความหวัง อยู่ในพระองค์อยู่ใน พระองค์ชีวิตอยู่ในพระองค์กำลัง อยู่ในพระองค์ความหวัง อยู่ในพระองค์อยู่ใน พระองค์และลูกจะสรรเสริญพระองค์ในชีวิตลูก
ฮาเลลูยา
และลูกจะสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดกำลัง ด้วยหมดสิ้นชีวิต ด้วยหมดสิ้นกำลัง ความมั่นคงอยู่ในพระองค์
ใช่แล้วชีวิต
ชีวิตอยู่ในพระองค์และกำลัง อยู่ในพระองค์ความหวัง อยู่ในพระองค์อยู่ใน พระองค์
ชีวิต
ชีวิตอยู่ในพระองค์กำลัง อยู่ในพระองค์ความหวัง อยู่ในพระองค์อยู่ใน พระ
ชีวิต
ชีวิตอยู่ในพระองค์กำลัง อยู่ในพระองค์และความหวัง อยู่ในพระองค์อยู่ใน พระองค์อยู่ใน พระองค์ อยู่ใน พระองค์
ผู้เดียวให้เราชื่นชมยินดีในพระเจ้าของเรา
ให้เราชื่นชมยินดี
ฮาเลลูยา
ในพระผู้ช่วยให้รอดและให้เราได้เปล่งเสียง ร้องสรรเสริญแด่พระองค์ผู้ทรงธรรม ชั่วนิจนิรันดร์กาลให้เราชื่นชมยินดี ในพระเจ้าองค์จอมราชา ให้เราชื่นชมยินดี ในพระผู้ช่วยให้รอดและให้เราได้เปล่งเสียง ร้องสรรเสริญแด่พระองค์ผู้ทรงธรรมชั่วนิจนิรันดร์กาลให้เราชื่นชมยินดีในพระเจ้าองค์จอมราชา
เราชื่นชมยินดี
ให้เราชื่นชมยินดี ในพระผู้ช่วยให้รอดและให้เราได้เปล่งเสียง
ร้องสรรเสริญพระเจ้าของเรา
ร้องสรรเสริญแด่พระองค์ผู้ทรงธรรมชั่วนิจนิรันดร์กาลให้เราชื่นชมยินดีในพระเจ้าองค์จอมราชา พระเยซูคือองค์ราชา ทรงครอบครองด้วยความชอบธรรมพระเยซูคือองค์ราชา และทรงมั่นคงในคำพระองค์ พระองค์ปกครองด้วยฤทธาและสง่าราศีทรงเป็นพระเจ้า บนโลกและสวรรค์ พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้า พระเยซูคือองค์ราชา ทรงครอบครองด้วยความชอบธรรม พระเยซูคือองค์ราชา และทรงมั่นคงในคำพระองค์ พระองค์ปกครองด้วยฤทธาและสง่าราศีทรงเป็นพระเจ้า บนโลกและสวรรค์ พระองค์เป็นพระเจ้า
พระองค์เป็นพระเจ้าของเรา
พระองค์เป็นพระเจ้า พระเยซูคือองค์ราชา ทรงครอบครองด้วยความชอบธรรม พระเยซูคือองค์ราชา และทรงมั่นคงในคำพระองค์ พระองค์ปกครองด้วยฤทธาและสง่าราศีทรงเป็นพระเจ้า บนโลกและสวรรค์ พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้า เอเมนพระองค์เป็นพระเจ้าของเรา พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้า
เอเมนฮาเลลูยาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราทั้งหลายฮาเลลูยา ขอเรียนเชิญนั่งได้นะครับ ขอบคุณพระองค์
พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราทั้งหลายและพระองค์ทรงเป็นพระบิดาผู้ทรงเป็นต้นแบบความรัก ของพ่อนะครับอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันพ่อแห่งชาติแล้วอีกสองวันเท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นเวลาที่ดีที่เราทั้งหลายจะได้ระลึกถึง ความรักของคุณพ่อของเราแล้วก็ความรักของ พระเจ้าที่เป็นต้นแบบของความรักที่ไม่เหมือนกับที่ โลกนี้ให้เรานะครับในเช้านี้เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ของเราด้วยกันนะครับ พระบิดา โปรดทรงเมตตา ข้ามาเฝ้า ในพระนิเวศ ทอมใจลง จำเพาะพระพักตร์ ขององค์พระเจ้า ด้วยวางใจ องค์ทรงฤทธิ์ด้วยสิ้นสุดใจ ในชีวิตพระทรงฟัง ในยามลูกต้องการบอกพระเจ้าว่าเราทั้งหลายเชื่อในพระองค์ ข้าเชื่อในพระเจ้าข้าเชื่อวางใจ ทุกสิ่งเป็นได้ โดยพระนามเกรียงไกร ข้าเชื่อ ในพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าเชื่อในพระเจ้า ข้าเชื่อในพระเจ้าข้าเชื่อวางใจ ทุกสิ่งเป็นได้ โดยพระนา มเกรียงไกร ข้าเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่ เราจะสรรเสริญพระเจ้าองค์พระบิดาในสวรรค์ของเรา ฮาเลลูยา พระบิดาในสวรรค์ เรารักพระองค์ เรายกพระนามพระองค์ บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมี สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิรันดร์ พระบิดาในสวรรค์เรารักพระองค์ เรายกพระนามพระองค์บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมีสาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิรันดร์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  อาเมน ขอบคุณพระเจ้า และขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ สำหรับการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ในคืนวันนั้น เมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว ถ้าพระองค์ไม่ยอมสละ สถานภาพของพระเจ้า ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เราทั้งหลาย ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มีวันนี้ วันที่เราทั้งหลายได้รับการไถ่โดยพระบุตรองค์เดียวขององค์ ของพระเจ้าของเรา เมื่อเราย้อนระลึกถึงค่ำคืนวันนั้น หัวใจของเราทั้งหลาย เต็มเปี่ยมไปด้วยคำขอบพระคุณ และเราทั้งหลายต้องการที่จะเข้ามา ที่จะน้อมวันทาและสรรเสริญ องค์จอมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงยอมไถ่ ยอมถ่อมพระทัยของพระองค์ลงมาเพื่อจะเป็นผู้ไถ่ให้กับเรา เราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ด้วยกัน เมื่อคืนวันนั้น เป็นคืนสำคัญทั่วโลกาคือเป็นเวลา ที่พระคริสต์ได้ประสูติ นานมานักหนา ทั่วลาต้องถูกยุกจา ปันวิโยคโศกสันทุกคืนวัน ไม่เว้นไหว พระคริสต์จึงได้เส ด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อทรงเปลื้องหนี้ความบาปของปวงประชา ข้า ขอบูชา วันทา
กราบไหว้พระเยซู เพราะว่าใน วันนั้น ทรงทาง เสด็จลงมา เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ ให้แก่ประชา ให้แสงสว่าง พระคริสต์ส่องให้เห็นหน ทางในโลกใหญ่กว้างแต่มีบาปมืดนักหนา เดินตามสว่าง เป็นทางพระเจ้าประทานให้เมื่อเรานักปราชญ์ได้เดินตามดาวประหลาด คราวนี้เป็นคราวชาวโลกได้พ้นจากความตายเพราะว่าพระเจ้าทรงไว้พระชนเพื่อเรา ข้า ขอบูชา วันทา กราบไหว้พระเยซู เพราะว่า ใน วันนั้น ทรงทาง เสด็จลงมา เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ให้แก่ประชา บัญญัติพระเจ้า สั่งสอนให้เราจงรักกันและบัญญัตินั้นคือความรักสามัคคี อาเมน เชื่อพระเยซู จึงรู้ว่าเป็นพี่น้องกันความเบียดเบียนนั้นทรงบันดาลให้สูญหาย เราจึงร้องเพลงแสดงยินดีกตัญญูให้เราเชิดชูและสรรเสริญพระเยซู ข้า ขอบูชา วันทา กราบไหว้พระเยซู เพราะว่า ใน วันนั้นทรงทาง เสด็จลงมา เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ให้ให้เราบูชาพระเจ้าของเราฮาเลลูยา ข้า ขอบูชา วันทา กราบไหว้พระเยซู เพราะว่า ใน วันนั้นทรงทาง เสด็จลงมา เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ให้แก่ประชา เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ให้แก่ประชา เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ให้แก่ประชา
ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ส่งมาเพื่อช่วยเราทั้งหลาย ให้ได้รับความรอด ให้มีชีวิตใหม่ และมีชีวิตมีชีวิตที่เต็มด้วยความหวัง <coughs> ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยเราทั้งหลายเสมอ ยอมสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน